ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับ เนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับ นี่เวลาบ่ายสองสามสิบสามนะครับ ตามมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ
พันห้าไหม
ฮะ
โคตรมันเลยโคตรมัน
โคตรมัน
ซื้อพันสามบวกสองร้อยก็เอา
ฮะ
ถ้ากูไม่มีประกาศด้วย
อ๋อนี่เอ้ยไม่ใช่คนละองค์กันเท่าไหร่นะพันห้า
บวกสองร้อยเท่านั้นน้องรักเอาแค่ค่าแค่ค่าค่าวันเนี้ย
บวกสองร้อย เอาที่เห็นกำไรเลยต้องเอา
อ่าใช่ไหมล่ะบอกเอาแน่นอนควักมาได้โดนแน่นอน
พันห้า
สองบวกแค่สองร้อยพอนะ ใช่บางๆเอาเยอะเขาไม่ซื้อเราแน่
ครับ ไม่ซื้อมาสองร้อยไม่ได้บวกสองร้อย
โอ้ยใครมาขายให้เราต้องไป
เอาสรุปไม่เอาไปครับพี่หวันเอาเอาเอาสิเอาสิบสองอ่ะสวย
นี่ซื้อมาหมื่นนิดๆเอง มันมีคนซื้ออยู่ว่าพวกพวกเสนา
เมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนแพงกว่านี้
อืม
เมื่อก่อนแพงกว่านี้เยอะครับ
ส่งไปให้ที่ที่แล้วที่ผมไปตีแบตก่อนไง
อ๋อหมายถึงว่าไอ้นี่เหรอบน
ใช่ใช่ครับ
ที่ร้านอันนี้เราเอาเท่าไหร่ครับ
พี่อาทิตย์ดูก่อนแล้วกันผมไม่แม่นราคาเลย
ไม่แม่นราคา
เหมาได้มา
เหมาได้มา
ครับก็เอาที่พี่อาทิตย์โอเคแล้วกัน
กล้องมันแป๊บหนึ่งนะอันนี้เหมาได้มาไม่แพง
ผมดูในกลุ่มอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจานมันมันมันถูกต้องไหมพี่
สภาพเดียวกับที่ผมซื้อพี่ชัยเจ็ดเอ้พี่พี่นั่นน่ะไหมผมเจ็ดพันหรืออะไรเนี่ย
ได้เท่าไหร่ครับพี่พี่อาทิตย์เอาเอาพี่อาทิตย์ว่าเลยก็ได้เอาที่พี่อาทิตย์สมเหตุสมผลแล้วกันพี่อ่าจ้ะเดี๋ยวได้ถ้าได้แบบมาอีกจะได้นี่ผมไปเหมาบ้านมาเป็นพระแบบทางยุทธยาซะเยอะ
ฮะ สมเหตุสมผลเลยไง เหรอ
พวกกูดูพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกเนี้ยไม่รู้พี่อาทิตย์ซื้อเปล่า
แผ่นแผ่นเราเห็นว่าแผ่นมันเพเยอะแล้วไม่พี่ไม่ได้สวดนะเนี่ยเห็นปะเห็นตรงนี้ปะ
ผมได้มาชุดเดียวกัน ได้ได้ ผมเห็นอยู่
มันจะมีรอย
มันต้องเป็นรอยบี้ถูกไหม
ไม่มันแล้วมันแล้วมันแล้วมันโดโดหน่อย
แต่จานใช่ใช่ไหมพี่
ใช่
เพิ่งเคยได้ ชิ้นแรกเนี่ยแหละพี่บอกคำ
เจ็ดพันแล้วกัน
พี่อาทิตย์ว่าโอเคก็จัดไป
โอเค อันนี้คือมันอยู่ที่มุมผมขายนะแต่ว่าเนี่ยคือ วันนั้นนะที่ผมซื้อตัวหนึ่งที่พี่พี่พี่หน่อยพี่หน่อยเอามาให้เราไปดูดิคลิปที่นี่แหละ แต่ว่าแผ่นมันไม่ไม่โดดนิดหนึ่ง
อันนี้ได้ได้ครับได้ครับ
นะ ครับผมอันนี้เราซื้อมาซื้อมาอะไรเหมามาไม่กี่ตังค์
ตามที่ รวมรวมก็ซื้อรวมรวม
เหมารวมๆมา แล้วมันมันมีอะไรไหมไม่มี
เนี่ยพี่ได้มาชุดแรกเลย
อันนี้เหรอ
เนี่ยพ่ออะไรพี่ไม่แน่ใจพ่ออีพ่ออะไร
อันนี้พอเกิด
ถ้าพี่อาทิตย์มีมุมก็ซื้อได้
อืมพอเกิดผมเดินซื้อสนามอยู่หลักร้อยนะ
ได้ได้พี่เอาพี่ซื้อเลยครับไม่เป็นไรผมผมก็
ซื้อเลย อันนี้เจ็ดร้อยแล้วกัน นะ
ตามพี่ว่าแหละครับ
เป็นเท่าไหร่นะเจ็ดพันเจ็ด
เลขสวยพอดี
เลขสวย
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
เรียบร้อยครับขอบคุณครับเฮงๆครับผมครับมีอะไรลองส่งมาดูครับผมครับครับเดี๋ยว ไหนดู โห แปดพันแล้วกัน ดูสิฮะ ไหนดูสภาพสิดูสิฮะ เฮ้ย หมู ครับเฮียขอบคุณครับผมครับ หมู หกห้าไปจบเลย
แล้วบอกวันนี้จะให้ดูในคอ
อ๋อได้ครับเฮีย
เดี๋ยวพี่เก็บก่อนก็ได้
นี่ครับ ขายได้แรงมาเพิ่มให้ด้วยนะ
เดี๋ยวพาไปเลี้ยง
เลี้ยงอะไร
เลี้ยงหนม กูจะอยู่
ซื้อรวมมากับอะไรไม่รู้เนี่ยเนาะอ๋อชุด ชุดวัดทองชุดวัดทอง
ทองทั่วไปแล้ว
เออวัดทองขายไปแล้ว
แต่ว่าดูแลน้อง
เนี่ยแม่งโคตรได้เลย
โอ้หายาก
เหลืออีกสองพันนะ
กำลังหยิบให้ แม่นจริง
ครับพี่อะ ครับพี่
พี่สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
ตรงนี้อะไรครับ
อ๋อสมเด็จเหรอ อันนี้เหรอ
เท่าไหร่พี่
สามพันห้าได้ปะ แพงไง เมื่อก่อนมันเคยขายไปเลทๆนั่นเนาะ
และไอเนี่ยบนสพลงยา
นี่เหรอ
ครับผม
นี่นี่มันขายได้เลย
ผมเคยขายไปเลทสองพันเนี่ย
อ๋อนี่มีคนมาต่อสองพันเหมือนกันนี่สองพันได้ไหมครับ
ดีครับคุณสาธิต
แล้วดิ
อ้าวสวัสดีครับพี่
ผมมารับไพลีสององค์
อ๋อครับผมครับพี่ ได้ครับ นี่ครับพี่นิก
ครับผม โอ้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ๋อสององค์นี้นะครับนะ
ครับผมครับ
ซื้อ ของเอามาฝากเอาของมาฝาก
โอ้
ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะ
อะไรนะพี่แมนเชสเตอร์โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับผม FC อ่ะ
นี่สักพันห้าได้ไหม
ได้ได้ได้
ฮะ
พันห้าได้ไหม
เอาโอเค
ไม่ได้ครับผมมีคนต่อเกินแล้ว
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่เฮงครับผมเฮงครับ
อ๋อ เสียดายไม่ชนะนะเสมอ ครับผม
<laughs> อ๋อพี่อยู่ที่
อยู่ที่นู่น
ครับผม
ครับผมก็ดูในเพจแหละติดตามติดตามดูในเพจอยู่
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับพี่เดช
ครับเฮงๆครับผมขอบคุณครับ มันมีคนต่ออยู่สองสองพันนะเอาถ้าเอาเอาเอายี่สิบประกันลองดูไม่เป็นไร นี่ FC เอามาฝากครับสวยสวยเลย <laughs> ขอบคุณมากครับพี่นิก
มันกลัวหยิบผิดไปลิเวอร์พูลแล้วเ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 ลย
แม่ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่เฮงๆครับผม
ครับผม
ครับ
สิบแปดแล้วเนี่ย ขาย
เขาต่อยี่สิบแล้วจริงๆนี่พี่เกรงใจ
อ๋อ อ๋อครับ
พวกพวกกัน
อ๋อ ได้สองพันเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
โอเค
นะ
ได้ได้ อันนี้ผ่านอันนี้นี่เหรอ
ได้ได้ได้ครับ
สแกนตรงไหนนั่น
นี่ครับผม ครับ
ได้โอเค
ได้ครับพี่
ไปเดี๋ยวจะได้มีลูกค้าคนอื่นเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่ได้
เดี๋ยวมาแล้วก็เดี๋ยวแวะมาใหม่
ได้ได้ครับ
นะครับโอเคเนี่ยเห็นหน้าอยู่ตลอดเลย
ได้ ขอบคุณมากครับพี่นิก
และและและเฮียเบิร์ดเฮียเบิร์ดไม่
นู่นนะเฮียเบิร์ดอยู่นู่นนะพี่
สวัสดีครับเฮียเบิร์ดนี่ FC โอเคครับแล้วไงเดี๋ยวได้อุดหนุนกันขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับเช่นกันครับผม
ครับพี่นิก เฮงๆครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับครับขอบคุณครับเฮงๆครับสุขภาพแข็งแรงครับพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับพี่ครับครับครับ
สวัสดีนะครับพี่เต๋าพี่เต๋าสวัสดี
พี่เต๋า
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
พี่สวัสดีครับ
ครับดูในในนี่ใช่ไหมครับพี่
โอเคครับผม
ครับเฮงๆครับ
กิ่งพระโอภาสีเท่าไหร่ งงงใช่นี่ไหมพี่
ใช่ใช่
ดูในไลฟ์เหมือนองค์ไม่ใหญ่พอดูข้างนอกใหญ่มาก
ใหญ่
เก็บบึกเลย แล้ววัดนกอย่างนี้มันเริ่มที่ประมาณเท่าไหร่พี่
มันต้องอยู่ที่ฟอร์มอย่างเงี้ย องค์นี้พี่บอกว่าเลยสี่สิบห้าแต่ฟอร์มเนื้อเนื้อเนี่ยจะหายาก
แล้วอย่างพิมพ์เล็กๆอะครับ
อันนี้พวกนี้มันจะมีจาน
อ๋อมีจะ
บางประกอบ
อันนี้อะพี่ บึกเลย อันนี้มันจะมีจาน
ถึงมีจานก็ราคา
มีจานตรงนี้มันก็จะอีกราคาหนึ่ง
เอาไว้นี่เหรอ
หายาก
ไว้นี่ก็ได้
อืมแต่กับหินอ่อน
ใช่ใช่เนื้อ
เนื้อปึ๊กเลยนะ
ไม่ใช่ปิดตาองค์นี้องค์นี้ ผมว่าผมต่อไว้พันสองนะแล้วสาธิตโอเคแต่ตอนโอนนะโอนผิด
โอนเคียวโอนมาไหนครับ
โอนไปสองพัน
เหรอ วันที่อะไรเว้ย ครับพี่
เท่าไหร่
อันนี้เอาหมื่นห้าได้ไหมพี่ เบาๆ บึกบักเลย ไม่ได้เหรอ
ไม่ผมยังห่วงคุณมันผมเคยได้แบบนี้แต่เป็นเนื้อหนึ่งด้วยนะ
เหรอ
เนื้อเมกะสิทธิ์อะไอ้ประหลอดเขียวอะ
บึกดีเนาะ
ดอกนี้เอาสาม
เดี๋ยวต้องดูนะพี่ตัวเลข
ครับ
จะปวดเลย
อืม
นี่นี่คุณ
ไหนครับพี่
ดูชื่อโอ้โหวงเล็กด้วยครับ วงเท่าไหร่อะคุณ
ห้าพันได้ไหมพี่
ไม่ได้
ฮะ
อยากได้แบบ
ใส่นิ้วไม่ได้อ๋ออยากได้แบบใส่นิ้วได้อะ
เออ เนี่ยจะซื้อเลยเนี่ยถ้าแบบใส่นิ้วนางเนี่ยหาสักวงมาใส่ได้เลยเนี่ย ผมอยากได้อยู่มากเลยเนี่ย
แค่แค่แค่มานั่งเนี่ยพี่
ตอนเมื่อประมาณสิบกว่าปีแล้วต้องมีสิบกว่าปีแล้วเพราะผมไม่ได้ไปวางที่
มันมีอยู่ชุดหนึ่งที่มันมีอยู่ช่วงมันมีออกมาเยอะเยอะๆเลยแต่ผมไม่ไม่ได้ซื้อเลยตอนนั้น
ใช่ อ่า
เป็นขัดยาแดงยาแดงเต็ม
ช่วงนั้นที่หน้าวังอ่ะมีออกมาเยอะร้านทองเขาสร้างพี่
อืม
ร้านทองเขาสร้างผมไปซื้อเยอะเลยที่อยุธยาแล้วก็มีคนหนึ่งคนแก่ห้อยห้อยเชือกเชือกเลยนะแล้วก็ไอเนี้ย ไอเราก็นั่งขายพระอย่างเงี้ยพี่นั่งขายพระอย่างเงี้ยเราก็เห็นเราก็อยากจะซื้อไงเพราะมันเป็นเนื้อเงินใช่ป่ะเราก็ถาม ลุง ขายผมขายผมไหมน่ะ ก็คือเขาเดินมาดูหน้าตู้อะไรเงี้ยเขาดูดูบอกลุงแหวนพระสายขายผมไม่ได้ขาย พอดีเจอประสบการณ์มาก็เลยถามเขาว่ายังไง โดนไฟไฟช็อตล่วงล่วงไปเลยไฟฟ้าแรงไม่เป็นไรเลยพี่ เขาว่าห้อยเดียวห้อยแบบโดยที่ไม่เลี่ยมไม่อะไรเลยนะ
ผมว่าได้ยิน
นี่นี่พูดแล้วขนลุกเลย
ต้นมาหลวงพ่อสาย
<laughs> เออ
เป็นเป็นพระดีแบบราคาถูก
ใช่ใช่พี่
เดี๋ยวผมรบกวนขอดูข้อนุ่มอีกทีนะครับ
อ๋อเนี่ย
อันนี้เก็บ
ตามผม
อันนี้จะหนักไป
โอ้ยนี่ถ้าใส่นิ้วนางได้เอาเลยเนี่ยอยากได้อยากได้
นาคแล้วข้างในเป็นเงิน
อ๋อเฮียให้ให้เป็นเงินสด
ตอนนั้นให้เป็นเงินสดมา ไปลงบัญชีเอ๊ะ
นี่
แต่ถ้าขายอย่างนี้เรา
ผมยังตอบไปพันสอง
อย่างนี้นี่ลดได้เยอะๆเลยไหมสามพันอะไรอย่างเงี้ย
มีมีเจ้าคุณโพไหม
ไม่ได้พี่เอาสี่พัน
นั่นแหละ
วัดกันไม่ได้เรา
อะไรครับเฮีย
มีเจ้าคุณโพไหม
เจ้าคุณโพ ไม่ไม่มีครับเฮีย
แบรนด์มันจะไม่มีเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคำนวณแป๊บหนึ่งเอ้ย
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ผมคำนวณแป๊บหนึ่ง
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรได้ก็จัดไป
ทำลายเพราะว่าลายมันจะต้อง
ผมซื้อมา กาอะไรครับ
ใส่นิ้วก้อยไปเลย
เอาจัดพี่จัดจัด
ใส่ไปเลยจบ
แบ่งเอาถุงไหมพี่เอาถุงไหม
ไม่ไม่ไม่นี่ใส่เลย
ไม่เอาถุงเลยใส่เลยนะ
รวมใบเบสสองเมตรพอดีฟินหลังเนี่ยมันจะขยับได้
ใส่เลย เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อืมเสียได้ใส่ได้นิ้วก้อย
นี่ขาสกีกำลังกำลังทำสเกล
อยากได้ใส่นิ้วนาง ใส่ข้างเนี้ย
ทุกอย่างต้องเป็นเหมือน
อ๋อ
เครื่องบินอะไรเงี้ย
กันเลย แล้วยิ่งอยู่นะแบบแก้เหงา แก้เหงาแก้เหงา
มันมันบินแล้วมันมันมีเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
ดังดัง ดังเลยล่ะมันก็ใบเบสเวลามันตี
เดี๋ยวทอน
เวลามันตีลมอ่ะปับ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 
ทอนแปด
ไม่ต้องทอนเดี๋ยวก็
ยังไม่โอนเลยไอ้สัตว์
ตัดตรงนี้ไป
ตัดไปเพิ่มมาให้ผมห้าพัน
เป็นเลี่ยมทองให้อย่างดีแล้วไม่ยันเลย
อ่า
อ่าได้ได้ได้ครับ
นะ
ดียังไม่เลี่ยมยังไม่
ได้ได้ได้
เพิ่มไปก็แล้วกัน
สั่งเลี่ยม
ได้ได้ได้ครับ
ครับ
องค์นี้ใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ใช่ครับ
จำไหนอ่ะ ประจำอู่อรุณเลย ที่เล่นเป็นจ่าเลย ไม่ไม่ไม่เอาก็ไม่ขายแล้วถือว่าหลวงพ่ออยู่กับกูแล้ว
นี่ครับเฮีย
อันนี้คือไอเบฟมามาแล้วไงไอเบฟซื้อมันมาหาเมามา
ต้องพี่ไปเดินสิงห์บุรีไหมที่นี่
ซื้อสี่พัน
สิงห์บุรีมันมีให้เดินวันเสาร์อะพี่เอ๋วดี
วันศุกร์ไม่มีนะมีวันเสาร์เลย
ไม่มี มัน
ถามมาแล้ว
ถามแล้วถามแล้ว
เบฟน้องเลิฟ
เราจะได้ไปวันจะได้ไปวันเสาร์แล้วงั้นไม่ไปวันศุกร์
วันเสาร์เขาให้ไปวันเสาร์แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดี อันนี้ทีมเอาอะไรอ่ะ
เปิดก่อนได้ไหม
เปิดก่อนเปิดก่อนได้ปูดนะ
เปิดไปสักสองพันที่เหลือค่อยต่อ
โชว์เดียวเลยนะ
อืม
พันห้าครับ
พันห้า
ก็อย่างที่ผิวอย่างที่ ทีมบอก
พันหกได้ไหมเผื่อได้ค่ารถกลับบ้าน
อืมพันห้าให้พี่เหอะ
พันหกแล้วกัน
พันห้าให้พี่เหอะ
อ๋อ เอาเอาไปดิ
เอานะ
เอาไปดิ ไม่เอาเนี่ยกำไรร้อยกว่าบาทบ้าไม่เอา
พูดอะไรกับหลายร้อยกว่าบาท
จริงๆ
ซื้อมาไหน
พันสามหน่อย
อ่าพันหก
ๆค่าค่าดูคลิปตอนกลางคืน
อ๋อนี่ดูคลิปตอนคืนใช่ไหมเห็นไหมดูแล้วได้ความรู้ก็ยังได้กำไรใช่ไหม
โอ้
สวัสดีครับขอบคุณมากขอบคุณมากเฮงๆครับผม
สุดยอด ถ้าถ้าถ้าไม่มีเคสเปิดแพงกว่านี้ดูในคลิปมา
อ๋อ ครับสวัสดีครับเฮงๆครับผม
ขออนุญาตวางหมวก ตอนนี้ถ่ายถ่ายลง Facebook ป่ะครับเนี่ย
ฮะ
TikTok ถ่ายลง TikTok
ก็ น่าจะ
ติดตามอยู่ตลอดเลยครับ
YouTube YouTube ครับผม
อ่าพี่ลองดูนะครับ
ลองดูครับ
อ่าองค์นี้เป็นเป็นองค์ที่ที่พี่ทักมาในไลน์
อันนี้อะไรเอ่ยเดี๋ยว
อ่าพระอาจารย์วิริยัง
อ๋อ
ใช่ที่ทักมาพอดี
แล้วเราคุยกันไว้เท่าไหร่นะ
ตอนนั้นพี่พี่บอกขายสองพันผมคุยกันไว้พันห้า
พันห้า
ใช่
โอเคครับผม
แล้วแบบให้มีช่องไปต่อได้
หนึ่งพันห้าร้อย
ครับแต่ว่าองค์อื่นลองลองดูให้ก่อนผมดูผมดูส่วนตัวผมดูดูแท้นะครับแต่ว่า
ได้ได้ได้ครับ มันจะเป็นพระใหม่ๆแต่เยอะใช่ครับผม
อ่าแต่ไม่รู้ว่ามีราคาไหม สวัสดีครับ
รูปใหม่
ครับ ส่วนใหญ่เป็นพระการสุพรรณอะไรเงี้ยพ่อพ่อผมคนกาญนะครับ
อืม อ๋อเพราะอยู่เมืองเมืองกาญเนี่ย
การสุพรรณราชดี ใช่ครับ
แท้ใหม่พวกนี้มันไม่ขายไม่ค่อยได้ตอนนี้ ไอ้อย่างเงี้ยผมผมซื้อนะวัดวัดบ้านแผนซื้อแค่ห้าร้อยครับผม มันย่อยๆ
มาถึงองค์นี้อะครับ
อืมครับผม
ได้
ได้ไหมครับได้ก็เอาเนาะ
ได้ เพราะว่าพ่อเขาให้ฝากมาปล่อยอะไปเป็นเอาไปเป็นค่าออกซิเจนพ่ออะครับ
อ๋อ
ใช่
กลับที่กลับที่เก่าแล้ว
อันนี้พระพระในตู้ก็คือที่เอาไปไลฟ์ป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผมส่วนมากส่วนมากจะยุคเก่า
ผมผมชอบนะ ชอบสไตล์ของ
วัดดอนไก่ดี
พี่สาธิตนะครับผม
ครับ
ดูเพลินดี
อันนี้พ่อเนื่องเนี่ยห้าร้อยครับผมเนี่ย
ครับผม
นะ
ได้
ยังครับยังไม่ลงที่ครับ
ก็สองพันห้าร้อยนะครับเนาะ ถูกไหมครับ
ไม่ยอม
อ่า
อันนี้อะไรนะพันห้า
พันห้า
อันนี้พันหนึ่งสองพันห้าร้อยนะครับ
เป็นเงินสดก็ได้ครับ
เงินสดนะครับ
ครับ
ยังไหม
ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับเฮงๆครับขอบคุณมากครับผมครับครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวไว้เผื่อมาใหม่
ได้ได้ครับผมลองส่งรูปมาดูก่อนก็ได้ครับผมถ้ามันมีวางเรียงๆเงี้ยวางคล้ายๆเนี่ยเรียงอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมมีวงไหนเดี๋ยวผม
อ่าได้ ได้ ผมเจอเป็นสมุดสมุดที่ใส่เหรียญอ่ะ ผมมันเหนียวอะผมเลยเอาออกมาแล้วก็เลย
อ๋อ อ๋อออกมาจากในสมุด
ถ่ายให้ดูก่อนใช่พ่อเขาหยิบมาให้
ได้ โอเคเฮงๆครับผมครับครับเดี๋ยว
ครับพี่ขอบคุณ เออ
พี่ตูนไปอ่ะ อ่ะพี่ตูนไปครับ
ตังมาที่ตังเลยเสือเจอกันกันสัมพันห้า ไม่มีการเบรกเลยพี่ที่ดูดิ
ไม่ได้ไหน
นี่หาพามาขายพี่ทิศดีกว่า
กำละสองพันห้ามา
เมื่อกี้ขายคืนให้ได้ป่ะห้าเปอร์เซ็นต์นะ
กำละสองพันห้ามา
ได้ไหม
มากำละสองพันห้า
ไปไปลงเฟซแล้วขายไม่ได้ขายคืนนะ
เฮ้ยโอ้โหไหวอะ
ไปเดิน
โอ้โห
ไปเดินบอกห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ห้าเปอร์เซ็นต์เลยไง
ทีนี้พอซื้อออกจากการไปปุ๊บถ้าไปลงเฟซดูแล้วขายไม่ได้ขายห้าเปอร์เซ็นต์เลย
กิ่งอะไรพี่กิ่งอะไร
ไปพี่กลับก่อนพี่หมู
อ้าวไป
เฮ้ยรีบไปไหนแล้ว
เฮงเฮงโชคดีโชคดี
ลงล่างดิอันนี้ชื่อประกรณ์
เอาไปไง ฮะ
ชื่อประกอบไม่ชื่อเฮง
ไม่ใช่บอกว่าเฮงเฮงเดี๋ยวพัด เหนียวเลย
เฮงโชคดีครับไม่รู้
ไอ้หมูมันกวนพี่
โดนเล่นหมูจะโดนเล่นแล้ว
เป็นอย่างนี้มากี่ปีเนี่ย
กิ่งกิ่งเท่าไหร่นะแปดพันห้าเหรอพี่ ไม่อุดด้วยนี่
ใช่
ไม่อุด
พี่ว่าไม่
ไม่อุด เจ็ดสิบได้ไหมพี่ ไม่อุด <laughs> เจ็ดสิบห้านะ เจ็ดสิบห้าอ่ะ แล้วเข้าจมอ่ะพี่
ลองเอาเอสสิบห้า
เน็ตเลยสี่พันห้า สี่พันห้า
เนื้อก้านมะลิเลย
เนื้อมันได้ออกก้านมะลินะ
ใช่ใช่
นี่ถ้าเป็นถ้าเป็นเข่าเข่าลอยเมื่อก่อนนี่แพงเลยใช่พี่
เนื้อเนี้ย
เอาสี่พันห้าอันนี้เจ็ดพันห้าครับผม และไอ้เจ้าคุณโชติ ใบหอกพี่
ไอ้หอกเอาเอาพันแปดเน็ตเลย
พันแปดเน็ตเลย น้องตั้มสวัสดีครับ เดินเล่นไง
เดินเล่น
ไม่มีอะไรทางน้องเลย
เราคนหล่อเล่นสายหล่อ
อืม เฮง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 ครับผมครับ พันแปด โห เอาพี่ วันจันทร์นะพี่วันจันทร์
จันเอา ยี่สิบหก
ยี่สิบหก นี่ดูนี่คนคนขายนั่งอยู่นู่นดูดิหันกล้องไปนู่นคนขายนั่งอยู่นู่น
เฮ้ยไม่ต้องหันมาหาพี่เอาพี่สาธิตคนเดียวพอ
ฮะ
พี่เกรงใจเฮียเบิร์ดเดี๋ยว
ไม่นี่ดูหันไปแป๊บหนึ่งนู่นคนขายนั่งรอรับเงินแล้วรอรับเงินนั่นน่ะ
โอเคน้อง
รอรับเงินเลย ยี่สิบหก จัดไปพี่ อันไหนมีกินแล้วเราไม่ต้องต่อกันเลย และไอ้กันหานี่แพงไหมพี่
ขนาดเอาสามพันสอง
สามพันสองโอ้นี่ราคาปรับลงมานะ ใช่พี่ สามพันท้วนไปพี่ เนาะ สามพันท้วน
น้องอะไรก็ได้เสมอทุนก็ขายได้
ได้ได้
เออ
ทุนไง
เอ้ยไม่ไม่เอาเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละเออสามสิบก็สามสิบ
ไม่ทุนเบ้า เดี๋ยวก่อน อันนี้มันสี่ขา
ใช่สิขา
มันก็จะเหนื่อยนะพี่นะอานะ
เจอพ่อยังลูก พ่ออยู่นู่นนะกลับของพ่อใช่ไหมลูก วันนี้ได้กี่องค์นะวันนี้มาบอกลุงหน่อยดิ เพิ่งมาเหรอเอามากับพ่อเดี๋ยวมาเองลูก
รวมเงินนี่รวมเงินนี่ เจ็ดพันห้าสี่พันห้าพันแปดสองพันหกสามพัน
พอแล้วเก่งแน่เลย ตู้นี่สุดยอด
แล้วพ่อแพรพี่
พ่อแพรเอาพันแปด
พันห้า
สี่พันห้า
สี่พันห้า พัน
พันแปด
พันแปด
สองพันหก
สองพันหก
สามพัน หมื่นเก้าสี่ร้อย
ครับ
ก็
เท่าไหร่เท่าไหร่นี่ได้เท่าไหร่ นี่ได้เท่าไหร่
ผมมองว่าขายพันกว่าบาทเหมือนกันพี่
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่สำหรับน้องนี่แม่งไม่ต้องซีเรียส
พันห้าแล้วกันพี่
จัดไปดิ
อ่ะพันห้า พันห้า
พรุ่งนี้มาไหมไม่แพง องค์ละพันสี่
องค์ละพันสี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันดูกันดูกันนะ
อ่ะ เออดูว่าสวยอีกองค์หนึ่งได้สวยองค์ได้ผิวดูดิ
ใช่ใช่ครับ อ่ะ หนึ่งองค์พันสี่
ไม่ได้นะ พี่ว่า
อ่าจัดไปองค์ละพันสี่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยพี่ เรียบร้อยครับพี่โดน
แม่งใช้ได้เลย
เรียบร้อยนะครับ
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับน้อง
เมื่อเช้าโทรไปแม่งก็ไม่รับ เลยอดเลย
อย่าไปซีเรียสสิแหมเราก็สบายสบายร้านเขาเปิดนั่นเนาะ เขาเขามีตลอดเขา
นี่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 โทรไปสองสองเบอร์เลยแม่งไม่รับเลย
เป็นไงเป็นไง
อดเลย
ไม่มีปัญหา
คราวหน้านะคราวหน้านะ
ร้านเขาเปิดเขายังไม่ร้ายไปไหน
นี่พ่อบุญมีเนี่ย ห้าเสาเนี่ย
พันห้า
พันห้า
เดี๋ยวนึกก่อนมันก็มีติ๊กติ๊กติ๊กตอก ต้องมีแน่นะ ผม
พันสองพี่
ไม่มีถุงให้นะ อยู่ในถุง
ไม่เป็นไรพันห้าใช่ไหมพันห้านะ
ฮะ
โอเคพันห้าจบให้ อ้าว ทำไมอ่ะ
ครับพี่
พันห้าจบให้ไง
นะ
ก็ผมก็ไปกำไรสามร้อยห้าร้อย
ไม่มีดิ
ไม่มีไง
ไม่มีไม่ขาดแคลนแบงค์ปลีกอะดิ
ไม่พอด้วยดิ ไม่พอ โอนนะ
โสน ขายได้แล้ว
สั่งเบียร์มา
บางทีผมจะแซวนี่ไปแซวก็ไม่ได้แล้วเราจะ เข้าในไลฟ์อ่ะเดี๋ยวไปแซวเรื่องนั่นเดี๋ยวเขาต้องขึ้นเขาต้องลำบากเขาซื้อมา
เรียบร้อยแล้วพี่
ขอบคุณมากครับ
อะไรนะ
เข้าไปแซวไงเวลาเขาไลฟ์สดเนี่ยเราแซวเรื่องต้มยำอะไรเงี้ยเดี๋ยวตอนรุ่งเช้ามันต้องลำบากเขาอะ
อ๋อโอ้ยไม่ ไม่เป็นไรเมื่อเช้ายังนึกถึงเลยว่าเอ้ยเราไปมีกำไรแล้วเราต้องก็กินฟรีตลอดปีอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นใจดิ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงผมตั้งใจเอามาให้ฟรีเอาผมเคยมาว่าพี่เอาเอาเท่านี้มีไหมวันนั้นคราวที่แล้วมีไหมล่ะ
ถ้าให้ไม่ยอมเอาผมก็เลยเกรงใจไม่
ก็ให้เออก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไร
ไม่มี
ต้องเดินเที่ยวก่อนนะพี่ค่อยค่อยค่อยมาพี่เอสวัสดีพี่เอสวัสดีครับครับ
โอเคขอบขอบคุณมากครับเป็นไง
โอเคนะครับวันนี้ก็พอได้ซื้อได้ขายนิดหน่อยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตพิเศษนะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ อี พี นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ